สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกับพี่น้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกับพี่น้ำในกิจกรรมนิทาน วันนี้พี่น้ำมีนิทานมาให้เด็กๆฟังหนึ่งเรื่อง นิทานของพี่น้ำชื่อว่า ชุมชนของลูกหมี ชุมชนของลูกหมีจะเป็นยังไงเด็กๆไปฟังนิทานกันเลยนะคะ
นิทานเรื่องที่ 11 ชุมชนของลูกหมี อนุบาล1เล่มหนึ่ง ณ หมู่บ้านแสนสุขแห่งหนึ่ง มีลูกหมีเป็นหัวหน้า ดูแลสมาชิกทุกคนในหมู่บ้าน ทุกๆเช้า พี่ช้างและพี่ม้า เพื่อนบ้านของลูกหมีจะชวนลูกหมีไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ ขณะออกกำลังกายอยู่นั้น ลูกหมีได้ยินเสียงและเห็นลูกลิงกำลังวิ่งเล่นในสนามหญ้าอย่างสนุกสนาน และเหยียบต้นไม้ดอกไม้เสียหาย ลูกหมีจึงเข้าไปเตือน และสอนลูกลิงทั้งหลายว่า ถ้าทำอย่างนี้จะทำให้หมู่บ้านของเราไม่มีสวนสาธารณะสวยๆเหมือนหมู่บ้านอื่น เราควรไปเล่นที่สนามเด็กเล่นของหมู่บ้านจะดีกว่า ลูกลิงทุกตัวกล่าวขอโทษและพากันไปเล่นต่อที่สนามเด็กเล่น ในตอนสาย ลูกหมีชวนพี่ช้างและพี่ม้าไปซื้อของที่ตลาด ซึ่งมีพ่อค้าและแม่ค้าขายของอยู่มากมาย ลูกหมีเดินตามหาพี่ผึ้งที่เป็นแม่ค้าขายน้ำผึ้งแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ลูกหมีจึงถามลุงฮิปโป พ่อค้าขายผลไม้ที่เป็นเพื่อนบ้านของพี่ผึ้ง ได้ความว่าพี่ผึ้งไม่สบายนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ลูกหมีจึงชวนเพื่อนๆไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสถานีตำรวจ พี่ผึ้งดีใจมากที่เพื่อนๆมาเยี่ยมและบอกสาเหตุที่ไม่สบายว่า เป็นเพราะพี่ผึ้งไม่เคยออกกำลังกายอย่างลูกหมีจึงทำให้ไม่สบายอยู่บ่อยๆ เมื่อกลับไปบ้าน ลูกหมีจึงนัดประชุมลูกบ้านเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ลุงวัวเจ้าของฟาร์มโคนมจึงแนะนำว่าควรให้สมาชิกทุกคนของหมู่บ้านออกกำลังกายเพื่อสุขภาพจะได้แข็งแรง ลูกหมีและทุกคนที่เข้าประชุมเห็นด้วยจึงร่วมมือกันจัดงานกีฬาของหมู่บ้าน ลูกหมีขอให้ทุกคนช่วยกันกระจายข่าวนี้ด้วยเพื่อให้ทุกคนในหมู่บ้านทราบและชวนกันมาร่วมแข่งขันกีฬา หลังจากการแข่งขันกีฬาผ่านไป สมาชิกทุกคนของหมู่บ้านได้เห็นประโยชน์ของการออกกำลังกายว่าทำให้ร่างกายแข็งแรง และได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆในหมู่บ้าน ช่วงเวลาในตอนเย็น สมาชิกของหมู่บ้านจึงช่วยกันนำอาหารมาในงานเลี้ยงที่จัดขึ้นในสวนสัตว์ของหมู่บ้าน ทุกคนมีความสุขและขอบคุณลูกหมี ที่ทำให้สมาชิกของชุมชนทุกคนรู้จักกันและรักชุมชนของตนเองมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า
เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะฟังนิทานกันไปแล้วในนิทานเรื่องชุมชนของลูกหมีมีใครบ้างคะเด็กๆบอกพี่น้ำได้ไหมเอ่ย ในนิทานของชุมชนของลูกหมีมีลูกหมีเป็นหัวหน้าชุมชนและมีบรรดา <coughs> สัตว์มีพี่ช้าง พี่ม้ามีคุณลุงฮิปโปเป็นพ่อค้าแม่ค้ามีพ่อค้าที่อยู่ในตลาดนะคะมีใครอีก <coughs> มีพี่ผึ้ง แล้วสถานที่ที่อยู่ในชุมชนของลูกหมีมีสถานที่ไหนบ้างเด็กๆบอกได้ไหมคะ ในชุมชนของลูกหมีมีสวนสาธารณะมีตลาดมีโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กับสถานีตำรวจแล้วก็มีสวนสัตว์ แล้วลูกหมีชวนสมาชิกในชุมชนของเขาทำกิจกรรมอะไรกันเด็กๆบอกได้ไหมเอ่ย ในนิทานเมื่อกี้เขาบอกว่าลูกหมีชวนสมาชิกในชุมชนของลูกหมีจัดงานกีฬาเพื่อที่จะทำให้คนในชุมชนมีสุขภาพแข็งแรง เป็นยังไงกันบ้างคะในนิทานเด็กๆจำได้กันใช่ไหมคะแล้วเด็กๆบอกได้ไหมคะว่าในชุมชนของเด็กๆเนี่ยมีสมาชิกในชุมชนมีใครกันบ้างมีสมาชิกชุมชนมีสถานที่เหมือนกับในนิทานของ ลูกหมีหรือเปล่า <coughs> วันนี้นิทานของพี่น้ำก็จบลงแล้ว แล้วเรามาเจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปวันนี้พี่น้ำลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย